คูดาฉันเร็วกว่า100ล้านจุด บทที่ 197 คฤหาสน์อินทรีโบลินหัวหน้าสามเป็นผู้ออกคำสั่งให้ตามล่าสังหารมู่เฉิน คำพูดของมีดโกนเลือด ไม่ว่าฟังอย่างไรก็เป็นการกล่าวหาโบลิน โบลินเป็นผู้ชายที่หล่อเหลา รูปร่างผอมบาง ไม่เหมือนหัวหน้าแก๊งมือสังหาร เขากลับดูเหมือนเป็นอาจารย์ผู้รอบรู้ ในความเป็นจริง โบลินมีอาชีพเป็นนักวิชาการ เคยทำงานในเมืองสถาบันการศึกษา แต่ไม่รู้ว่าเขาทำผิดอะไรจึงถูกถอดออกจากอาชีพ และไล่ออกจากสถาบันการศึกษา ภายหลังโบลินเข้าร่วมกับแก๊งเหยี่ยวดำจนกลายเป็นผู้นำ และเขายังเป็นผู้วางแผนให้แก๊งเหยี่ยวดำอีกด้วย เผชิญกับการตำหนิของมีดโกนเลือด โบลินยิ้มพูดว่า ตอนนั้นฉันแค่แนะนำ คนสั่งการสุดท้ายไม่ใช่พี่ทั้งสองหรือ มีดโกนเลือดแค้นเสียงเย็นชาแต่ไม่อาจโต้ตอบได้ เขาไม่เห็นด้วยแต่กระดูกอินทรีหัวหน้าใหญ่เห็นด้วย มีดโกนเลือดไม่กล้าขัดแย้งกับเจ้านาย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเกลียดโบลิน ร้ายกาจและเจ้าเล่ห์เกินไป ไม่เคยยอมรับความผิดพลาด กระดูกอินทรีอายุประมาณ 40 ปี แต่เขาดูเหมือนอยู่ในวัย 50 หรือ 60 แก่กว่าคนพิการด้วยซ้ำ รูปร่างเขาไม่สูง เต็มไปด้วยกล้ามและหนาเหมือนคนแคระ กระดูกอินทรีพูดด้วยเสียงทุ้ม นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือ ด้วยเหตุผลบางอย่าง แก๊งคนพิการได้เริ่มออกตามหาอลิซ่าไปทั่วเมือง มีดโกนเลือดมีบุคลิกตรงไปตรงมา ในใจคิดแต่การฆ่าฟัน พูดทันทีว่า งั้นฆ่าคนพิการก่อน ฉันเกลียดไอ้สาระเลวพวกนั้น โบลินโต้กลับ แก๊งคนพิการต่อสู้กับเรามาหลายปี ไม่เป็นการดีสำหรับเราที่จะเริ่มทำสงครามกับพวกเขาในตอนนี้ ที่สำคัญที่สุดคือต้องหาอลิซ่าให้พบก่อน มีดโกนเลือดกล่าวอย่างไม่พอใจ ค้นหา คุณยังมาพูดเรื่องค้นหา ใช้เวลาไปเท่าไหร่ กำลังคนและทรัพยากรไปเท่าไหร่ ฉันคิดว่านางอลิซ่าคงหนีไปเมืองอื่นนานแล้ว พวกเราวนไปมารอบเมืองรังอินทรีเหมือนแมลงวันหัวขาดโง่โง่ตัวหนึ่ง โบลินพูดเบาๆ ไม่ต้องเป็นห่วง อลิซ่าต้องยังอยู่ในเมือง คุณรับประกันได้อย่างไร มีดโกนเลือดถามอย่างฉุนเฉียว รับประกันด้วยชีวิตของฉัน โบลินพูดขณะเหลือบมองไปยังมีดโกนเลือด มีดโกนเลือดแค่นเสียงอย่างเย็นชา ขณะกำลังจะพูดอะไรกระดูกอินทรีกล่าวขัดจังหวะขึ้นมาก่อน เอาละ การตามหาอลิซ่าไม่อาจชักช้าได้ ส่วนแก๊งคนพิการก็ไม่อาจให้พวกมันหยิ่งผยองเกินไป เจ้ารอง อยู่ มีดโกนโลหิตตอบรับเสียงดัง คุณมีหน้าที่ต่อสู้กับแก๊งคนพิการ แต่อย่าให้เรื่องลุกลามใหญ่โต เดี๋ยวจะจบไม่ได้ด้วยดี กระดูกอินทรีออกคำสั่ง วางใจได้ มีดโกนเลือดให้สัญญาทันที กระดูกอินทรีมองไปที่โบลินอีกครั้ง พูดว่า เจ้าสาม คุณรับผิดชอบการตามหาอลิซ่าต่อไป เร่งให้เร็วกว่านี้ เรื่องนี้ไม่อาจรอช้าได้อีกต่อไป ได้ โบลินพยักหน้ารับคำ มีดโกนเลือดชำเลืองมองชายหนุ่มที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ที่อยู่ในอาการหวาดกลัว ถามว่าควรทำอย่างไรกับเขา ฆ่าทิ้ง กระดูกอินทรีพูดเบาๆ คนผู้นั้นตอนนี้อยู่ที่ไหน มีดโกนโลหิตทราบดีว่าหมายถึงมู่เฉิน ให้เหล่าพี่น้องสนใจให้มากขึ้น ถ้าเห็นเขายังอยู่ในเมือง ทำให้เขาสาบสูญไป กระดูกอินทรีพูดต่อ เข้าใจแล้ว มีดโกนเลือดยิ้มอย่างเหี้ยมโหด อีกด้านหนึ่ง มู่เฉินและซ่งเจียมาถึงคฤหาสน์อินทรีนี่คือคฤหาสน์ร้างหลังหนึ่ง มีกุญแจเหล็กมากกว่า10คล้องอยู่บนประตูที่เป็นสนิม บางอันเก่าจนสนิมเขลอะบางอันใหม่กว่าแต่ก็ยังเก่าอยู่ดี สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเพิ่มเข้ามาในภายหลัง ที่นี่แปลกดีนะซ่งเจียชำเลืองดูแม่กุญแจทั้งเก่าและใหม่บนประตู มู่เฉินพยักหน้าเห็นด้วย เขามองไปรอบๆเห็นว่าใกล้ๆมีร้านช่างตีเหล็ก มู่เฉินหันมาพูดกับซ่งเจีย ไป พวกเราไปสอบถามที่นั่น หลังจากพูดจบ ทั้งสองก็ตรงไปยังร้านช่างตีเหล็ก ในร้านมีคนสองคน เด็กฝึกงานอายุ 17-18 ปี และช่างตีเหล็กระดับปรมาจารย์ในวัย 30-40 ปี พวกเขามองดูมู่เฉินและซ่งเจียมาที่หน้าร้าน เด็กฝึกงานที่กำลังดึงเครื่องสูบลมหยุดสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ทันที เดินมาหามู่เฉินทั้งสองคน ถามว่าเขาต้องการซื้ออะไร ฉันแค่อยากจะถาม คุณรู้จักคฤหาสน์อินทรีไหม มู่เฉินถาม หลังจากถามประโยคนี้ สีหน้าของช่างตีเหล็กฝึกหัดเปลี่ยนไป จากการแสดงออกของเขาแสดงว่าต้องรู้อะไรบางอย่าง ช่างตีเหล็กฝึกหัดถามอย่างกระวนกระวาย ทำไมคุณถึงถามเช่นนี้ ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งทิ้งข้อความไว้ บอกว่าเขาจะไปรอฉันอยู่ที่คฤหาสน์อินทรีมู่เฉินกล่าว ช่างตีเหล็กฝึกหัดส่ายศีรษะพูดว่า ถ้าอย่างนั้นเพื่อนของคุณต้องโกหกคุณ ทำไม มู่เฉินรู้สึกสงสัย ช่างตีเหล็กฝึกหัดกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง ภายในร้าน ช่างตีเหล็กตะโกนเสียงดัง ต้าเกิน ถ้าอีกฝ่ายไม่ซื้ออะไรก็ไม่ต้องพูดไร้สาระ กลับมาช่วยฉันทำงาน ช่างตีเหล็กฝึกหัดมองมู่เฉินด้วยท่าทางเสียใจ พูดว่า ขอโทษ หลังจากพูดจบ เขาก็เดินกลับเข้าไปข้างในช่วยช่างตีเหล็กดึงเครื่องสูบลมต่อไป ไฟของเตาหลอมนั้นรุนแรงและร้อนจัด แม้แต่มู่เฉินก็ยังรู้สึกได้ขณะยืนอยู่ที่หน้าประตู เมื่อเทียบกันแล้ว ช่างแตกต่างจากความไร้ชีวิตชีวาและเย็นชาของคฤหาสน์อินทรีที่อยู่ไม่ไกล ที่นี่ต้องมีบางอย่างผิดปกติ เมื่อเห็นว่าช่างตีเหล็กฝึกหัดไม่ยอมพูด ซ่งเจียดึงแขนเสื้อของมู่เฉิน พูดว่า พี่มู่เฉิน เราไปถามคนอื่นต่อดีไหม ช่างมันเถอะ ไปถามมืออาชีพดีกว่า มู่เฉินพูด มืออาชีพ ซ่งเจียแสดงความสงสัยบนใบหน้าของเธอ มู่เฉินอธิบายต่อว่า พ่อค้าข้อมูล ซ่งเจียตระหนักขึ้นมาทันที NPC ที่อาศัยอยู่ในบริเวณรอบๆนี้อาจรู้แค่นิดหน่อย ประมาณว่าทั้งหมดที่พวกเขารู้คือข่าวลือ ถามไปก็อาจได้แต่ความว่างเปล่า ไปที่แหล่งพ่อค้าข้อมูลมืออาชีพ แม้ต้องเสียเงิน แต่มักจะได้ข้อมูลดีๆตอบแทน มู่เฉินพาซ่งเจียกลับไปที่โรงเตี๊ยมชั้นใต้ดิน พ่อค้าข้อมูลยังคงสูบบุหรี่อยู่ที่นั่น เขายังคงเล่นการพนันกับผู้คน ดูเหมือนว่าตานี้เขาเป็นผู้ชนะ เมื่อเขาเห็นมู่เฉิน เขาโบกมืออย่างกระตือรือร้น พี่ชาย คุณมาส่งเงินให้ฉันอีกแล้วหรือ หลังจากนั้นผีอมควันก็พูดกับผู้เล่นที่โต๊ะเดียวกัน ขอโทษนะ งานกำลังจะมา ฉันต้องทำงาน เพื่อนร่วมโต๊ะต่างสบถคำหยาบออกมา เมื่อเหลือเพียงคน3คนในที่นั้น มู่เฉินถามด้วยเสียงต่ำ ฉันต้องการข้อมูลเกี่ยวกับคฤหาสน์อินทรีผีอมควันหยิบซิการ์ออกมาจากกระเป๋าของเขาแล้วจุดมัน ในขณะที่เขากำลังจะส่งมันเข้าปาก เมื่อได้ยินมู่เฉินถามข้อมูลเกี่ยวกับคฤหาสน์อินทรีเขาตัวแข็งไปชั่วขณะหนึ่ง จากนั้นผีอมควันก็รู้สึกตัว พูดว่า ฉันรู้เรื่องแค่นิดหน่อย 10,000 เหรียญทอง ก็ได้ อย่างไรเอินไทวินก็ต้องเป็นคนจ่ายเงินจำนวนนี้ ยังคงเป็นกฎเดิม จ่ายครึ่งหนึ่งก่อน หลังจากฟังข้อมูลค่อยจ่ายอีกครึ่งหนึ่ง ในกรณีที่ผีอมควันบอกข้อมูลที่ไร้ประโยชน์แก่เขา ผีอมควันเป่าควันรูปวงแหวนอย่างใจเย็น รับเงินพูดว่า ที่จริงคุณสามารถจ่ายเงินทั้งหมดให้ฉันได้ เพราะข้อมูลนี้คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปอย่างแน่นอน มู่เฉินไม่พูดอะไร ผีอมควันสูบซิการ์ลึกๆ ปล่อยออกอย่างช้าๆ ก่อนที่จะเปิดปากของเขา